ตอนนี้ภาพน่าจะไม่ delay แล้วนะครับนะน่าจะพอดูได้นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วได้ยินแต่เสียงแต่ภาพ delay ก็จะเรียนไม่รู้เรื่องนะครับนะอ่ะลองดูหน้า เจ็ดสิบเจ็ด อีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นหน่วยใหม่แล้วนะครับนะก็คือ Unit เจ็ด ก็คือหน่วยที่ เจ็ด นะครับ ชื่อหน่วยว่า Sports and Games ก็คือ กีฬาแล้วก็เกมต่างๆนะครับ คำสั่งที่หนึ่งก็คือให้ rewrite these words write แปลว่าเขียนนะครับ เป็นคำกริยา re เป็น prefix นะครับ ก็เรียก prefix ก็คือคำนำหน้า re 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 แปลว่าทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่า ทำใหม่นะครับ หรือว่าทบทวนนะครับ เพราะ rewrite ก็แปลว่าเขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เขียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขียนอะไรครับ เขียน these words words ก็คือคำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์ this เหล่านี้ this นะครับใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมาดูคำสั่งย่อยอีกทีหนึ่งคำสั่งย่อยบอกว่า unscramble unscramble แปลว่าถอดรหัส ถอดรหัสอะไรครับ ถอดรหัสคำศัพท์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นคำศัพท์เหล่านี้คือชื่อของกีฬานะครับนะห้าข้อเนี่ยเขาก็เขียนสลับกันหมดเลยนะครับ ตัวอักษรก็ให้นักเรียนเขียนสมัยให้ถูกต้องนะครับ คุณครูพี่นันก็เลยอยากให้นักเรียนใช้สมองหน่อยนะครับ เพราะนักเรียนชอบนะครับ แบบฝึกหัดแบบนี้ แต่คุณครูก็ไม่ใจไม้ไส้ระกำนะครับ เขียนแปลให้เป็นภาษาไทย ว่าตัวอักษรที่เรียงกันอยู่มั่วตรงนี้นะครับนะเขาเรียกกีฬาว่าแบดมินตัน เห็นไหมครับไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนเองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับดูแล้วดูงี้งงนะครับนะดูยากหน่อยว่าเป็นกีฬาอะไร กีฬา soccer ครับ นะ soccer คืออะไรครับวงเล็บให้หน่อยคือฟุตบอลนะครับ นักเรียนอย่าเขียนว่าฟุตบอลนะ ตรงนี้จะเขียนว่า soccer กีฬาที่ สาม ก็คือปิงปอง อันนี้ยังพอดูออกนะครับนะ อันนี้บาสเกตบอลก็ดูไม่ยาก อันนี้ก็วอลเลย์บอลเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนสมัยนะครับ นะนับตัวอักษรให้ดีนะครับ อย่าเขียนให้ขาดให้เกินนะครับนะ โอเคครับไปข้อ B ต่อเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเป็นการ รวดเร็วเลยนะครับ ข้อ B คำสั่งบอกว่าให้ write ก็คือให้เขียน เขียนอะไรครับ เขียน the names name เติม s นะครับ ก็คือชื่อหลาย ๆ ชื่อ นั่นก็คือข้อละชื่อนะครับ of ของ ของอะไรครับของ this sports sport เติม s นะครับ เป็นพหูพจน์ เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ this จะนำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ แต่ถ้า this ตัวนี้อ่านี่สอนไวยากรณ์เพิ่มเติมอีกนะครับ ถ้านึกได้ก็จะบอกตลอดนะครับ this ตัวนี้ต้องตามไปด้วยอ่า sport ที่ เป็นเอกพจน์นะครับ ห้ามเติม s นะถ้าใช้ this ตัวนี้นะ อ่าอย่างเงี้ยคือให้เราได้เห็นภาพว่าเอ่อ this ตัวนี้นะครับต้องตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์เท่านั้น this ตัวนี้ต้องตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์นะครับ กริยาที่หนึ่งอ่าไม่ใช่กริยาที่หนึ่งภาพที่หนึ่งนะครับพอเราเห็นรูปอย่างนี้ก็น่าจะเดาได้นะครับว่าเป็นวอลเลย์บอล เห็นภาพอย่างนี้ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าเป็นบาสเกตบอล เห็นภาพอย่างนี้นะครับก็เป็นปิงปองนะครับกีฬาปิงปอง ส่วนภาพนี้ก็เป็นกีฬาแบดมินตันนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับข้างล่างก็คือฟุตบอลนะครับแต่ อเมริกาเขาจะเรียกว่า soccer นะครับเพราะหนังสือนี้ผลิตในอเมริกานะครับนะ เป็นนั้นว่ากีฬาห้าชนิดนี้นะครับถ้าลูกสังเกตให้ดีนะครับนะถ้าสังเกตให้ดีมันจะไปตรงกับกีฬาห้าชนิดนี้ข้างบนเพราะฉะนั้นอย่าให้บอกนะครับนะว่าเขียนอย่างไรอ่าถึงขนาดนี้แล้วใบ้ให้ขนาดนี้แล้วนะต้องมีเชาวไวไหวพริบนะลูกนะ แล้วคุณครูก็ไม่แปลให้นะครับนะเพราะมันมีภาพอยู่แล้ว มันง่ายเกินนะครับนะ <laughs> หรือนักเรียนยังคิดว่ายากนะครับ โอเคครับนะผ่านเลยนะครับหน้าเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยไปต่อหน้าเจ็ดสิบแปดครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.